สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 555 อยู่กับน้องทัศน์ยูอา ทัตสึมากิไก่จัง วันนี้เราจะมาเปิดพลังกันอีกแล้ว นี่ มาดูอันดับพลังกันดีกว่า อันดับหนึ่งก็อยู่ที่6.6 ล้าน โอ้โห โอ้อย่าไปไกลเขาอันนี้ มา ดูคนที่เรารู้จัก โอ้ EQ ซัง3.5 ล้าน อันนี้ของแซกน้อย3.4 ล้านนี่ไป3.4 ล้านเหมือนกัน แต่ว่า3.4 ล้านเฉยๆ นี่เขาเกือบ3.5 ล้านแล้ว นี่เรียงกันเลย <laughs> ไปแซงกีกีได้เมื่อนี้แซงกีกีมาได้นิดนึงบ่รู้ว่าสิแซงถึกแซงขึ้นไหลนี่นะมั้งแรงนี่นะมั้งถึกแซงขึ้นแล้ว นี่ก็ รักสาวแว่น สาวแว่น ตอนนี้ตัวตึงเซิร์ฟเองก็กิวไฟตัวนี้อยู่ไสวะอีกคนนึงอะไอวีอยู่ไสวะแต่ว่าไอวีอีกโดนอยู่เด้ไอวีไอวีตัวตึงไงตัวแบก ตัวแบกตีบอสตัวแบกตีบอสอยู่ไสล่ะนี่บอสกิวคอยไอวีแบกแบกทุกบอส <laughs> ที่หนึ่งทั้งสองบอสเลย ถึงไอ้สู่คิวแล้วก็อันนี้ต่อต้านนี่ต่อต้านนี่ช่วยกันตีได้เด้อนี่ต่อต้านนี่เพราะว่าถ้ามันครบ 7,000เราก็สิได้เปิดของทองกัน มีเปิดมีทั้งทรงมีสูงมีทรงมีเสื้อ เปิดได้เราก็สิได้ของทองมาใส่กันคันขยันตีช่วยกันมาเอาบัดนี้กิวข้อยก็ตอนนี้กิวก็เต็ม เต็มบ่วะเต็มแล้วเนาะ35เต็ม แล้วก็มีอันนี้มาหยอกกิกกี้กันนะมื้อนี้จัดทีมเต็มไว้บ่วะ3.5 ล้านไป โอ้เดี๋ยวค่อยไป
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ก็ได้อยู่แล้ววะพูดถึงก็ได้แม่นบ่ล่ะ ได้อยู่ดอกคิดว่า กิกกี้3.4 ล้านไปลูบพรมหน่อยจักหน่อยโซนิก โซนิกฝังสีเงาชูเข้าไป
不愉快。
ไล่ติตูม ปั่นโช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  คืนจิตบทขยี้ เตะโหเพิ่มมา2หลอด ตูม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 โอ้ย
不愉快。
ไล่ตีไปตูม ปั่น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 ตูมถีบหาย โหลพอได้หายอยู่ เจวินลูกเตะไว้โอ้ยังบ่ โชเข้าไปติดสนามพลังเตะไปอีก บอลเกนกิตูมเข้าไป สนามพลัง ลูกเตะวายุสลาตันสตัน2แต่ว่าทานข่อยบ่ติดสตันทุกรอบเลยเด้ โชเข้าไป มาแล้วบัด ติดสนามแรงดีไปโช ตีธรรมดาไป บ่มีลูกไฟใส่ เอ้าระเบิด <laughs> ที่สนามพลังตาย เอาไปหาหยอกผู้ใดวะ ปวดหลังนี่ก็เสี่ยงโตนี่ปวดหลังโอ้ ปวดหลังนี่อยู่จั่งค่อยเนาะ อยู่ไสวะ อันนี้บ่ที่ข้อยแพ้เลาโอ้ เรามีโกเค็ตสึเนาะ ข้อยก็ได้แต่ว่าตัวแรกข้อยบ่ได้มีโอ้คาวาย3 ล้าน คือตึงแต่ว่าคาวายวะ ไปลองมึงดูคาวาย3 ล้านนี่ คาวาย3 ล้าน ไป โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป
不愉快。
คืนจิตบทขยี้ขยี้ ขยี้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 ไป ลมไป1 2ขาอ่อนไป2โซนิกฝังสีเงาตูมเข้าไป คอซอมบี้แมนสูดมาอีกกาโร่ ตบบ้องหู ตูม820,000นะหน้ากากหวานแรงตีไป
不愉快。
ชุชุตูมคืนจิตบทขยี้เอาลมไปแล้วตึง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 เรียบร้อย ไอ้คาวายก็คาวายเถอะ หมดเวลาของคาวายแล้วน้อง <laughs> เมื่อกี้ตบอะไรเด้ค่อยแพ้ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ วันที่30เท่าไหร่วะ วันที่35เซิร์ฟเวอร์555ไปแล้วครับ